พวกเธอรู้ไหม ว่าทำไมครูถึงจับพวกเธอเป็นตัวประกัน
เพราะพวกเราชอบแกล้งครู ไม่เคยให้ความเคารพครูเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพวกเราขอโทษค่ะ
หนูขอโทษ
ครูปล่อยพวกเราไปเถอะนะคะ
รู้ตัวด้วย แต่ไม่ใช่ ไอ้เรื่องเล็กน้อยแบบนี้กูไม่สนใจหรอก ติ๊งตองป่ะ
งั้นคอปเตอร์แน่เลยค่ะ ไม่ชอบกวนส้นตีนครู
แน่เลยคอปเตอร์ใช่ไหมคะ มาได้แล้วใช่ไหมคะ
เอาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดมั่วดิ พูดนั้นเปล่า ใจเย็นหัว
เห็น เวลาจะพูดอะไรอ่ะ พวกเธอช่วยคิดก่อนตอบ เพราะต่อจากนี้ ทุกคำตอบ หมายถึงชีวิต
เลน เพราะเลนฆ่าตัวตายใช่ไหมคะ
ใช่
เลนฆ่าตัวตายได้เกี่ยวอะไรกับพวกเรา
ไม่ได้เกี่ยวกับพวกหนูเลยนะคะ
แน่ใจหรอไม่เกี่ยวอ่ะ ครู จะให้โอกาสพวกเธอ50 นาที หาคำตอบมาให้ได้ ว่าเหตุผลที่เลนิตาฆ่าตัวตายคืออะไร ถ้าพวกเธอตอบถูก ครูจะปล่อยพวกเธอไป แต่ถ้าตอบผิด พวกเธอหนึ่งคนต้องตาย
คุณจะบ้าเหรอคะ
เกินไปแล้วครู
บ้าเปล่า เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ชีวิตเลยแค่คนเดียวเลยนะครูแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกหนูอ่ะ
คนนี้ต้องตอบ คือนิทาน
รู้อะไรกู
แกรู้อะไรอ่ะแกพูดดิ พูดออกมาดิมึงรู้อะไรอ่ะ
ไอ้นี่มึงรู้เลย
พวกกูไม่อยากตายเลย
ดิวะมึงจะเงียบ
อย่าเพิ่งโวยวาย ยังไม่รู้เลยนะว่าใครจะตาย
รู้อะไรกู
แกรู้อะไรอ่ะแกพูดดิ
มันที่สุดไม่ใช่เหรอมึงก็รู้ดิ เห็นตัวติดกันตลอดอ่ะ
ทำไมต้องเป็นหนูอะคะ
เมื่อกี้เพื่อนเธอก็พูดแล้วนี่ เพราะเธอ สนิทกับเลนิตามากที่สุด
แล้วถ้าหนูตอบไม่ได้อะคะ
ถ้าเธอตอบไม่ได้ เพื่อนเธอก็ต้องตายอยู่ดี
พวกเราไม่อยากตายแล้วเว้ย
ไม่ได้มึงจะเงียบทำไมมึงใจเย็นๆ รู้อะไรมึงพูดมา ใจเย็นๆมันจะได้ไม่ได้
หยุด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  กลับไปนั่งที่ อย่าลืมที่ครูพูดนะ คิดให้ดีก่อนตอบ เพราะคำตอบ มันหมายถึงชีวิต50 นาทีเจอกัน
ไอ้เหี้ยมึงก็เลิกกดดันเพื่อนดิ
แล้วมึงจะรู้ไหมได้อ่ะ
มึงกลับไปนั่งที่ก่อน